ดี ผู้นี้คงหายคัน ขอเสียงคนคันนะล่ะ พี่อ่ะโอ้ยไม่รู้เป็นอะไร เอาผู้เฒ่ามาปั่นก็ไม่หาย คันจริงคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรขนลุกทุกที หากใครรักษาให้หายได้จะเอาอะไรให้ยกให้ทันที จะกินหรือฉีดขอให้เป็นยาดี จะรอให้ฉีดยาสักทีสองทีถ้ายาเขาดี ผู้นี้คงหายคัน อามาก็รุ่นน้องค่ะสุดท้าย ใส่หนีใส่สินสาวเกาหลี ใส่หนีใส่สินเงินลอยค่ะ เพิ่นมา กินแล้วบ่ลืมหนี้สิแล้วบ่ลืมคุณ
โอ้ขั้นหูกำลังสี่ข้าง
อ่ะ สตอไปแล้วก่อนบ่
แหลมมาเลยแหลมมาเลย
แล้วก็แล้ว ไม่หนังนะพี่ไม่หนังนะ
ขอเสียงคนชอบสนุกหน่อยเร็ว
อย่าบอกเด้อว่าสิขอเบอร์ โอ้
ขอเสียงหน่อยขอเสียงคนหนีเชียวหน่อย
ขอไปยังมาเบอร์ได้เนาะ ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอร์แล แอบแป๊วแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอร์แล ไม่ใช่สตอเบอรี่ ฟังภาษาโคข้าฝักนะแต่มีรักที่จริงใจคนอย่างฉันไม่มีพิษภัยบอกเอาไว้ให้ได้รู้ทันถ้าใสๆระวังเพื่อพี่คุณดีๆระวังละกันเตือนเอาไว้ให้ได้รู้ทันให้ป้องกันได้ทันท่วงทีสตอเบอร์แล และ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 สตอเบอรี่ มันมีเยอะแยะให้ระวังให้ดีผู้ชายพี่น้องเป็นห่วงคนที่รู้หน้าไม่รู้ใจแต่แซ่พวกชะนีหน้าตาแบบนี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตรอเบอรี่ แม้แต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตรอเบอรี่ ไม่ใช่สตรอเบอรี่ สาวเรา อ่ะผู้ใดแอลดีค่ะแสดงว่าผู้นั้นเป็นตาชื่อดีความดีเดียว เฮ้เฮ้เฮ้
แอลดีได้ผัวไทยแอลไว้ได้ผัวฝรั่ง เฮ็ดไรไว้เฮ็ดไรไว้พี่น้อง
ว่าจังไดเนาะผู้สาวนั่งเด้อไปจังไดเนาะไปตะลุก ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอร์แล แอบแป๊วแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอร์แล ไม่ใช่สตอเบอรี่ คนซื่อๆตรงไปตรงมาวันนี้กล้าที่จะเปิดใจเปิดประตูสู่หัวใจอยากมีคนรู้ใจสักคนคนแรงๆอย่างฉันคนนี้มีสิ่งดีมากมายกันเลยต้องมารัก กับฉันสักคนยอมจำนนให้ฉันด้วยดีสตรอเบอร์แล ลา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 สตรอเบอรี่ ลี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 มันมีเยอะแยะ ระวังให้ดีผู้ชายมีน้อยมันคอยเป็นความยินดีรู้หน้าไม่รู้ใจเด็กๆพวกชะนีหน้าตาแบบนี้สตรอเบอรี่สตรอเบอร์แล ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจนี่ก็ทำตัวใสๆแต่สตรอเบอร์แล แอบแฝงแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตรอเบอร์แล ไม่ใช่สตรอเบอรี่ ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจนี่ก็ทำตัวใสๆแต่สตรอเบอร์แลแอบแฝงแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตรอเบอร์แล ไม่ใช่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ก็บ่แมนมันแหลก
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอาเพลงใส่เพลงเดียวได้เด้อค่ะใส่หนีเงินลอยได้พระเจ้าเงินลอยขึ้นค่ะช่วงนี้กระแสไฟพ่อๆค่ะ
ครับขอเวลาสักนิดนะครับ
ค่ะเอาสมภาษาจังหน่อยกระแสไฟพ่อ
ครับขอเวลาสักครู่นะครับสัก2 นาที <laughs> ครับให้ตั้งเก่งเสียงเป็น ดูกระแสแบบ พอแล้วบ่ ครับให้เวลาจักหน่อยนะครับขอเวลาสักครู่นะครับให้พี่น้องเล่นเหล้าเล่นเบียร์เติมน้ำเติมทากันจักหน่อยมอบให้ทั้ง คณะกรรมการทั้งทีมงาน พี่น้องบ้านเฮานะครับ สักครู่หนึ่งครับ
ครับขออนุญาตขันรายการข้อมูลร่วมสื่อของพี่น้องจักหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่า ครับคือพี่น้องทางตำบลโนนทองอินนะครับในส่วนของท่านรองบุญล้ำนะครับจันทราเสนา และก็ทั้งคุณนิรันดร์กำยานนะครับเนาะ เพิ่นจะนำ เงินมาสนับสนุนขบวนของเฮานะครับเนาะ เป็นจำนวนเงินเท่าใดนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับเนาะก่อนอื่นผมก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ช่วย อัมพรโพธนานะครับเด้อเชิญทั้งบนเวทีจักน้อยนะครับเนาะท่านผู้ มอบก็คือท่านรองบุญล้ำท่านคุณนิรันดร์นะครับได้ขอเชิญครับเชิญทางบนเวทีจักน้อยนะครับ
หรือว่า ผู้บ่าวบ้านบ้านจะ
ครับ ที่
เป็น
ปกติแล้วนะครับถ้ามาบุญประเภทนี้นะครับเนาะเขาก็เห็นว่ามีความหลากหลาย
แค่มา อยากถามดังๆเจ้า
แต่ว่าปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกรณีพิเศษนะครับเนาะเป็นกรณีพิเศษที่ว่า
ก้อนเนื้อที่อก
บ้านวังแค ได้รับเป็นตัวแทนของตำบลโนนทองอินใน
ที่นาที
การส่งขบวนเข้าประกวดนะครับเนาะว่าจะเป็นทางด้านสาวงาม
เฮ็ด กับเจ้าเป็น
บ่หรือว่าเป็นทางด้านขบวนนะครับ
บ่มีความหมายอะไรสัก
อาเชิญเลยครับเด้อ
เศษหา
ปลาคอใหญ่มีตัวเดียวนี่หลายหลายเดี๋ยวจังเอา เดี๋ยวจังเอาคอใหญ่มีอยู่ ทอพี่แล้ว
ย้อนเห็นว่าอายบ่กล้า
ปลาเข็งใหญ่ตีเดี๋ยวพิจารณา
จากน้ำใด
นะครับเนาะ
ก็ได้
ฉะนั้นในการสนับสนุนในครั้งนี้ก็
อายสิขอมาไกล
ด้วยจากแรงเชียร์แรงใจนะครับที่เพิ่น
อวยพรให้ เจ้าโชคดีเด้
ได้ รับ
อย่านไป
เพราะว่าจากทางท่าน
ที่ใจของเฮา
สท
มักภูเขา
ทางก่อสร้างน้ำนะครับเนาะ
ระวัง
ที่ผมได้ประสานพันให้พี่น้องเขาได้ทราบกันแล้วนะครับว่าทางก่อสร้างทางสทลาวัน เผอิญดอนนะครับเป็นก็ ครับก็ขอแนะนำอีกที่